คือแล้วขอพูดเรื่องการจัดฟันแฟชั่นหน่อยนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย การจัดฟันเนี่ย คือฉันเข้าใจแบบนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าฉันไม่ใช่หมอนะ ก็คือว่าฟันเนี่ยถูกเรียงตัวกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ เรียงตัวไม่ได้สวย ฟันคนเราเนี่ย คือไม่ได้สวยมาก ทีนี้วิธีคือการที่จัดเอาอะไรไปขึงให้ฟันเนี่ย เหมือนกับว่า รัดให้มันเข้าที่อ่ะ เข้าไปอยู่ข้างใน ทีนี้ปากอาจจะหุบลงอาจจะช่วยได้ ช่วยได้บ้าง ช่วยได้เลยแหละ ถ้าฟันเข้าไปเรียงตัวสวยแล้วหุบเข้าไป เหมือนกดอ่ะ กดกดกดให้มันค่อยๆที่จะขยับขยับขยับเข้าไปอ่ะ งงป่าวะความเป็นจริงอ่ะ มันต้องคิดถึงความเป็นจริง ทีนี้คือสิ่งที่ตามมาคือเหล็กอ่ะ เหล็กเครื่องเนี้ย พอเข้าไปอยู่ในฟันเนี่ย นานๆเนี่ยจะเกิดการกระแสการติดเชื้อได้อะไรไม่รู้ช่างแม่งเหอะ แต่รู้ว่ามันเป็นสนิมได้เงี้ยเหล็กอะทีนี้พอจัดเนี่ย ชอบตอแหลบอกว่าแพงจริงไม่ใช่ จ่ายเป็นทยอยจ่ายไง จะจ่ายทีเดียวได้เรื่องของมึงเหอะ ไม่มีใครเขาทำไง เนี่ย นี่ก็คือ1,000 กว่าบาท 2,000นี่แหละ แต่มันค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มึงเอาเงินตรงนี้นะมาซื้อเดนทิเต้ มาซื้อน้ำยาบ้วนปาก มาซื้อแปรงสีฟันดีๆ แล้วก็แปรงแปรงแปรงดีกว่าไง นั่นคือเงินเหลือ คือเงินเหลือพอที่จะไปทำไง มึงเข้าใจปะว่าคนมีการศึกษาเขามองมึงแล้วชาตินี้เขาก็ไม่เอามึงอีควายอีกระบือ จริง